นะครับวิธีใช้งานนะถ้าเราล็อกไว้ ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะครับมีคนบุกรุกเข้าไปมันจะส่งเสียง alarm และไม่ให้สตาร์ทนะครับคือสตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยถ้าเราล็อกรถอยู่นะ ตัวรีโมทนะครับสามารถใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถได้ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องนอกรถ ให้เรากดปุ่มล่างสุดครับกดค้างไว้ห้าวิครับ กดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
ครับก็สตาร์ทเครื่องให้เองนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับถ้าเราไม่ใช้รถอีกสี่นาทีเดี๋ยวเขาดับเครื่องไปเอง
อืมนะครับ
อ่ะปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวดับไปเองหรือถ้าเราต้องการดับก่อนหมดสิบนาทีก็กดตรงนี้ครับ ปุ่มเดิม
ครับ
กดห้าวิครับเขาดับเครื่องไปเลย
อืม
สตาร์ทเครื่องกับดับเครื่องใช้ปุ่มเดียวกันกดค้างไว้ห้าวิแล้วเขาดับเลยนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ดับประตูจะยังล็อกอยู่นะถ้าเราจะขึ้นรถคือต้องกดคลายล็อกเอง
ครับ
อ่ะอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้ตัวปุ่มนะครับ ตัวปุ่ม push start เนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ
ครับ
เหยียบเบรกแล้วกดหนึ่งครั้งครับ สตาร์ทเครื่อง นะครับในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถจะมีระบบ auto lock ให้ทั้งคันเลย
ครับ
อ่าล็อกประตูให้หมดทั้งคันเลย ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้นะ ครับผม เราสามารถลงจากรถเรารีโมทล็อกไว้ได้ครับ นี้เลย
อืม
อ่าในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ล็อกไว้ เราถือรีโมทเดินไปธุระได้เลยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไปอย่างนี้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ
อืม
ไม่ไม่ดับนะครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ถือรีโมทไปห่างแค่ไหนก็ได้นะครับ ตัวปุ่มนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่เราสตาร์ทอยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถมีเด็กอยู่ในรถถ้าเด็กปีนมากดเล่นไม่ดับนะครับ กดได้เลยไม่ดับถ้าจะดับคือต้องไปเหยียบเบรกด้วยแล้วถึงกดมันถึงจะดับนะครับ ตัวนี้จะกลับมาขึ้นรถขับต่อก็กดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับต่อได้เลย ดับเครื่องยนต์เหยียบเบรกด้วยนะครับ อันนี้แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ถ้าเราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเข้าไปได้เลย
อืมไฟเข้านะ
อ่ากดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้นะครับชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ กดครั้งที่สองเขาจะจ่ายไฟ standby ทั้งคันเลย
ครับ
นะครับกดครั้งที่สามปิดอ่าก็จะวนอย่างนี้ครับ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดนะครับ